เขาเนาะ
เขาที่นี่เนี่ยเป็น แหล่งท่องเที่ยวของชาวกัมพูชาที่พระตะบอง
ชาวพัตตาบองเนี่ยนะ
ที่จะไปไพลินไปสมโรจน์เนี่ย ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเขามาดูอะไรกันรู้ไหมมาดูหนึ่ง วัดที่นี่ไม่ใช่วัดข้างบนคือวัดมั้งเป็นสถานที่ที่มีประวัติ
อืม
ของการเอา เมื่อสมัยก่อนรบราฆ่าฟันกันน่ะเขาก็จะเอา
อ๋อไอ้เขมรแดงที่เขา
กะโหลกก็คนมาไว้ตรงเนี้ยภูเขาเนี่ย
โอ้
แล้วก็ ข้างใน โพรงภูเขาเนี่ยมันจะมีช่วงตั้งแต่6 โมงเย็นนะถึงทุ่ม2 ทุ่มเนี่ย จะมีค้างคาวอ่ะบินออกจากถ้ำเนี่ย
อืม
บินออกจากถ้ำมาโอ้2-3 ชั่วโมงอ่ะ
อืม
เป็นสายแล้วไม่รู้กลับตอนไหน เนี่ยวัดเนี่ยผมเคยเข้าไปมา เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะชาวต่างชาติก็นิยมมามาก แล้วก็ข้างบนเนี่ย ถ้าขึ้นไปได้จะดีมาก
อืม
โอกาสหน้าจะขึ้นไปดูหน่อยไปเที่ยวแต่ยังไม่ได้ขึ้น
นี่เป็นเขา
<laughs> ผ่านหลายรอบแล้ว
หินปูนดูแล้วเนี่ย
เออ เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ของพี่น้อง
อืม
กัมพูชาที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยแหล่งประวัติศาสตร์แล้วแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยเย็นๆมาดูนะโอ้โหเต็มทั้งซอยเลย
นักท่องเที่ยวก็เยอะ
นักท่องเที่ยวเยอะเยอะมาก นะ เส้นทางที่เราไปเนี่ยจะไประหว่างพัตตะบองไปสมโรจน์สมโรจน์คืออำเภอหนึ่งในพัตตะบอง
อืม อืม
ซึ่งมีการปลูกทุเรียนกันเยอะมาก
อืม
เนี่ย
อืม
รถลาก็
อันนี้ก็เหมือนเป็นตำบลเนี่ยนะ เป็นอำเภอเป็นตำบลใช่ไหม
ก็เป็นหมู่บ้านเป็นตำบลมันอยู่ นะอยู่เขาเรียกว่าห่างจากพัตตะบองสัก20 กิโลมั้ง
อืม
ประมาณนั้นแหละ
อืม
เนี่ยวัดเห็นไหมสวย
อืม
มองไม่เห็นละ
อืม
นะครับ
ถนนก็เป็น
อ๋อ อลังการ
ก็มีสัญลักษณ์ของ
อ่า
ทางเส้นทางก็บอก
ส่วนมากก็จะเนี่ยโฆษณาอะไรมากที่สุดเท่าที่สังเกตนะ พวกสปอนเซอร์พวกเบียร์อะไรก็ <laughs> เต็มไปหมด
เออ เครื่องดื่มทั้งหลาย
เครื่องดื่มทั้งหลาย ที่นี่มีทั้งคาราบาวมีทั้งM150นะ
อ้าว ของไทยก็มาทำการค้ากันอยู่เนี่ยเยอะ
เป็น มา ก็สินค้าในร้านเนี่ยมีสินค้าไทย
อืม
เกือบครึ่งอ่ะ
อืม
เห็นเลยบางทีก็เป็น ป้ายภาษาไทยเลย
อืมอืม
อ่า เนี่ยบ้านเขาเมืองเขาก็
นี่ก็
อันนี้เรา
ปั๊มน้ำมัน
มาถนนดีนะ
แล้วถนนดี
<laughs> แต่ถ้าเข้าซอกเข้าซอยหรือระหว่างตำบลหมู่บ้านเนี่ยโห
อืม
แต่7 กิโลใช้เวลาเป็นชั่วโมงอะ
อืม แต่ก็ไปได้
เข้าได้แต่ก็ทางเกวียนเนี่ย
เออ
แต่เราเอารถเข้าไปอะมันก็จะช้า
พ่อดูเขาขายพืชผักนา ก็ดูสองฝั่งมันก็เหมือนบ้านเรานะ
ก็เหมือนบ้านเราอ่ะ
<coughs> มีค้าขายมีอะไรเหมือนกันนี่
อ่า นี่ขายต้น
เนี่ยขายต้นไม้
ไม้นี่ทุเรียนเนี่ยนะเพียบเลยเนี่ย
เนี่ย เห็นไหม
ไม้ดอกไม้ประดับนะปั๊มน้ำมันท้องถิ่นเขา
คือ คิดว่าในอนาคตก็จะเจริญไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็เมืองเขากำลังจะพัฒนา
ดูแล้วนี่นะ ความกำลังพัฒนาไปเรื่อย
อ่า
โอ้นี่ตาลลูกตาลนี่ก็ยังมีวางขาย
แถวนี้ลูกตาลตาลเยอะเลยไหม
โอ้ลูกเยอะเลยตาลเห็นไหม
แสดงว่าตรงนี้เนี่ยม
อืมเป็น
ีการปลูกตาลกันเยอะ
นี่ดอกตาล
เนี่ยทั้งนั้นเลย นั่นน่ะยาวเป็นกิโลเลยนะ
โอ้ นี่เห็นไหม
ตาลเลย
ลูกตาลอย่างนั้นเลยนะ
อ่า
ลูกตาล
ลูกตาล
ลูกตาลลูกตาล
อืม
ต้นตาลเนี่ยต้นตาลใช่ไหมข้างหลังไงเห็นต้นตาลเลยเห็นไหม
อืม แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากตาลทั้งนั้น
เออ ถ้าอยู่หลังบ้านเนี่ยต้นตาล
โอ้
อ่า
ลูกตาลธรรมชาติ
โอเคเออนะเนี่ยบรรยากาศเป็นอย่างนี้แหละครับครับผม
อ่า เอา มันจะ